ปลาร้าเป็นโตเลย ตำแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ แซ่บหอมเลย แซ่บเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกันนะครับ หมูยอ ผัดหมี่ครับ โอ้ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง จักสิเฮ็ดอิหยังดี